สวัสดีครับ ก็มาพบกับผม วันพุธ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับผม ก็เช่นเคยครับ มาให้คำตอบกับคนที่คอมเมนต์มาเกี่ยวกับราคาเหรียญ ก็ถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับราคาเหรียญ บางคนก็รับได้บ้าง รับไม่ได้บ้างกับราคาเหรียญที่ผมบอกไปนะฮะ เพื่อนๆก็เข้าใจนิดนึงครับ การซื้อขายเหรียญ ไม่มีใครอยากได้ของแพงไปขายแพง สมมุติว่าซื้อรับซื้อมา หนึ่งหมื่น ให้ขายไป หนึ่งหมื่น เราเขาจะได้อะไรล่ะครับ การซื้อขายก็มีค่าเช่าร้าน ค่าเช่าแผง ก็ต้องเข้าใจกันนะที่นี้ด้วย คนซื้อขายเหรียญก็อยากได้นะฮะซื้อเหรียญมาถูก ยิ่งถูกยิ่งดี แล้วไปขายแพงๆนะฮะ กำไรก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ หลายๆคนก็มาบอกว่าผมมั่ว ราคามั่วหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่ท่านสองคนต่อรองกัน ผมก็พูดราคาเผื่อ ราคาที่เผื่อไว้ ไม่อยากให้เป็นการเสียอกเสียใจ แต่เหรียญบางเหรียญมันก็รับราคาไม่ได้นะ มันก็ยี่สิบบาทจริงๆ เพื่อนๆจะบอกว่าเนี่ย เหรียญของฉันราคา หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังขอย้ำเพื่อนๆอีกเรื่องดูเหรียญของท่านดีๆฮะ เหรียญคล้ายๆกันก็เยอะแยะ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะฮะ มีพิมพ์สามพิมพ์อะไรแบบนั้นนะครับ วงการเหรียญก็เหมือนวงการพระครับ เช่นเดียวกัน นะฮะ กว่าจะมีร้านซื้อขายเหรียญ กว่าจะมีร้านซื้อขายพระก็ต้องมีการ ลงหนังสือนะฮะ อยากให้โด่งให้ดังก็ต้องมีร้านตัวเองเป็นหลักเป็นแหล่งก็ต้องเช่าพื้นที่ร้านนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆต้องเข้าใจอีกนิดนึงก็คือว่าการที่เพื่อนๆเอาเหรียญไปขาย สมมติว่าเหรียญของเพื่อนๆมีราคา หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนๆเอาเหรียญไปขาย อ่าฮะ เขารับซื้อเขารับซื้อเพื่อนๆได้ เก้าพัน บาท สมมุตินะครับ รับซื้อเพื่อนๆได้ เก้าพัน บาท แต่เขาไปขายในราคา หนึ่งหมื่น บาท ขายออกให้เจ้าอื่น หนึ่งหมื่น บาท อ่าฮะ ขายไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาท แล้วกลับมีลูกค้ามาบอกว่า เหรียญของพี่อ่ะไม่ใช่ของจริง พี่เอาของปลอมมาขายให้ผม เขาเป็นคนรับซื้อมาเอง เขาเป็นคนขายไปเอง เขาก็ต้องรับผิดชอบณจุดๆนั้น เขาก็ต้องรับเหรียญนั้นไว้เองนะครับ ก็ต้องเข้าใจณที่นี้ด้วย ส่วนราคาที่ผมพูดไปก็พยายามเอาราคาให้มันต่ำที่สุดนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็ขอย้ำเพื่อนๆ เวลาถามราคาเรื่องเหรียญก็ขอความละเอียดเรื่องคำถามนิดนึงครับ บางคนพิมพ์มาสั้นๆผมก็อาจจะไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ครับ ก็ขอความร่วมมือนิดนึง ถ้าข้อความไหนผมอ่านไม่ออกผมก็จะแบบว่าหาไม่ได้อะหาข้อมูลไม่ได้ บางทีเราจับใจความไม่ได้เลยครับ ก็ขอความก็ขอความร่วมมือกับเพื่อนๆนิดนึงครับ ขอ เรื่องการพิมพ์นะ บางคนพิมพ์ตกพิมพ์หล่นก็ไม่รู้จะอ่านยังไง อักษรย่อเยอะมากเลยครับอ่าฮะ คอมเมนต์จากคุณ ซี ซี เอ็ม เอ็ม ครับ ผมนงครับ อยู่หนองคายมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีปีห้าร้อย หลายเหรียญอยากขายแต่ไม่รู้ราคาผมต้องการขายด่วนอ่าฮะ ใครสนใจเหรียญ ห้าสิบ ห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยก็สอบถามพี่ไปได้ ซี ซี เอ็ม เอ็ม อ่า ข้อความต่อมาครับจากคุณโกศลบุญก้อง อยากรู้ราคาแบงค์เก่าทั้งหมด โอ้โห เล่นหนักใจผมเลยครับ ผมไม่ใช่ พ่อค้าเล่นเหรียญ ก็ตอบได้บ้างไม่ตอบได้ตอบไม่ได้บ้าง อ่าฮะ ก็ก็มีอะไรก็จะมาลงทยอยบอกแล้วกันนะครับ ถามมาเป็นแบงค์แบงค์เหรียญเหรียญดีกว่า ยังพอหาข้อมูลได้ ผมเองก็เป็นนักสะสมเหมือนกันกับพี่นะครับผม ก็พอรู้เรื่องราวนิดหน่อย ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กัน ข้อความจากคุณถวิลจันกลางครับ มีเหรียญ ยี่สิบห้า ห้าสิบสตางค์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และ ห้าสิบสตางค์ เหรียญหนึ่งบาท ด้านหลังวัดพระแก้ว หนึ่งบาทเรือหงส์ หนึ่งบาท พศสองห้าสามเก้า เหรียญห้าบาทคุด คุดตรง สองห้าสองห้า และ ห้าบาทคุดพา เหรียญแรกนาขวัญต้องการด่วน ครับ และเหรียญเอเชียนเกมครับ ต้องการขายใครสนใจ ติดต่อ อ่าก็เบอร์โทรศัพท์ ขอบคุณครับที่เป็นสื่ออ่าฮะเช่นกันครับ คุณถวิลจันกลางสอบถามได้ครับผม ข้อความต่อมาก็จากคุณถวิลจันกลางเช่นเคยครับ ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยต้องการขายด่วนติดต่อไปเลยครับ ถ้าใครอยากได้ครับผม ขอบคุณพี่ถวิลจันกลางนะที่มา ร่วมแสดงความคิดเห็น อ่าฮะคุณ ชยา ชยาอะไรเนี่ยชยาพลชยาพอ อ่านยากครับ กสิงเหรียญเอเชียนเกมหน้าเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สีทองเงินนาค ครับสนใจโทรอ่าทิ้งเบอร์ไว้ด้วย ใครสนใจก็สอบถามดูครับผม ขอบคุณมากที่มาพูดคุยกัน อ่าข้อความจากคุณดวงใจ ดวงใจอุทกอุทกอ่าฮะขอบคุณค่ะอ่าเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับ ข้อความจากคุณพินแก้ว ล้อมรอดน่าจะประมาณนั้นนะครับ ฝากว่าหน่อยนะพี่ พูดกันแต่ขาย ที่ขายไม่มี พูดเพื่อเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยมลงเหมือนจะแพงได้แค่ยี่สิบมันบ้าไปแล้วปั่นให้ยุ่งอ่ะฮะ จริงๆก็ดูที่เหรียญของท่านนะครับ เหรียญเก้าเหลี่ยมก็ออกมาหลายรุ่น ไม่รู้ว่ารุ่นของท่านนั้นเป็นเหรียญพศอะไรก็ลงรายละเอียดนิดนึงครับ อ่าฮะส่วน เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอ่าฮะหลังพุทธผ่าก็มีการระบาดเรื่องเหรียญปลอมออกมาแล้ว อ่าทำไมถึงปลอมก็ ง่ายๆครับอ่าฮะในเมื่อเหรียญมีราคาก็ต้องมีการปลอมก็อยากให้เพื่อนเช็คเหรียญของท่านอ่าเดี๋ยวนี้ก็ก็มี YouTube เพื่อนๆหลายคนก็เอาเรื่องเหรียญปลอมเหรียญแท้มาเปรียบเทียบกันให้ดูก็เข้าไปดูครับแต่วงการนี้ก็ธรรมดานะกดราคาเป็นเรื่องธรรมดาครับเพื่อนๆครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะใครก็อยากได้ของถูกไปขายแพงทั้งนั้นแหละ การที่เพื่อนๆจะได้ราคาที่ต้องการก็คือต้องมี นะฮะเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกันที่พอจะ ปล่อยได้ราคาที่ต้องเพื่อนเพื่อนๆต้องการ อย่างผมมีสมเด็จพังขนพรมอยู่องค์หนึ่งนะฮะ องค์นี้ผมก็ยืนยันว่าแท้แน่นอน แท้แน่นอนแต่ผมไม่สามารถปล่อยได้ในราคาที่ผมต้องการ ราคาที่ว่ากันก็ว่ากันหลักล้านนะฮะแต่ผมก็ได้ไม่ได้ได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ปล่อยไป อ่าฮะต่อมาครับก็ก็ขอบคุณคุณ ปิ่นแก้วน่าจะประมาณนั้นนะครับปิ่นแก้วล้อมรอดอ่าฮะขอบคุณมากที่มาพูดคุยกัน อ่าข้อความต่อมาจากคุณพรพิพัฒน์ อิทวุ อิทวุวันอ่าฮะผมมีเหรียญสิบสตางค์สองสี่เก้าสามสองเหรียญโทรอ่าพี่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยเพื่อนๆคนไหนสนใจครับเหรียญสิบสตางค์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พี่ก็มีสองเหรียญก็สอบถามดูได้ครับผม อ่าฮะอีกหนึ่งท่านครับคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางเหรียญนั่งบัลลังก์บล็อกนิยมปีสองห้าสามเก้าและเหรียญ พระชัยหลังช้างราคาเท่าไหร่ครับเพื่อเป็นความรู้ครับอ่าฮะ ขอบคุณสำหรับคำถามครับอ่าฮะเหรียญนั่งบัลลังก์บล็อกนิยมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับก็ มีหลายเนื้อครับก็เริ่มตั้งแต่ราคาห้าร้อยบาทขึ้นไป ยังไม่ถึงหมื่นหรอกครับเหรียญนี้ยังไม่ถึงหมื่นก็เริ่มแต่ราคาห้าร้อยบาทแล้วแต่เนื้อด้วยที่เขานิยมกันเนื้อเนื้ออันส่วนเนื้ออัลปาก้าก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท อ่าฮะอีกหนึ่งเหรียญเหรียญพระชัยหลังช้างก็ราคาอยู่มาสองร้อยบาท ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับผม อ่าข้อความต่อมาจากคุณ สุพัชราพรหมขัน เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยเก้าราคาเท่าไหร่คะอ่าฮะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยเก้าก็น่าจะเข้าใจกันว่าเป็นเหรียญเอเชียนเกมนะ อ่าก็ราคาก็อยู่ตามสภาพครับสภาพสวยๆหน่อยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท อ่าสภาพไม่สวยมีขี้กุเยอะนะฮะตามภาษาพระขี้กุเยอะ แต่ไม่มีราคาครับพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทก็มี อ่าฮะขอบคุณสุพัชราพรหมขันครับสำหรับคำถามอ่าฮะข้อความจากคุณเตสิน ที อาร์ เอส เหรียญหนึ่งบาทปีสามสิบเก้าราคาเท่าไหร่ครับเขาเล่นกันไหมครับอ่าฮะเหรียญกำลังเป็นที่นิยมนะฮะสำหรับกำลังจะเป็นที่นิยม ให้สะสมกันครับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่นี้ตอนนี้ก็ยังไม่มีราคานะซื้อขายกันได้ประมาณหนึ่งบาทถึงยี่สิบบาทตามราคาของเหรียญนั่นแหละครับมีค่าหนึ่งบาท ถ้าเกิดว่า บางคนมีเก็บไว้เป็นร้อยเหรียญก็อาจจะได้ราคาเหรียญที่สูงขึ้น ไม่ควรเชื่อราคาตามเว็บไซต์นะครับที่มีติดราคาไว้ สองพัน บาท สามพัน บาทก็เป็นเรื่องที่หลอกลวง นะครับก่อนจะซื้อเหรียญสักเหรียญนะฮะมาเก็บสะสมไว้ก็ควรจะดู ควรจะ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนั้นก่อนครับจะได้เป็นการเสียอกเสียใจ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่มาพูดคุยกัน สำหรับวันนี้ครับวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าผมก็คงขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ กัน ข้อความจากคุณดวงใจดวงใจอุทกอุทกนะฮะขอบคุณค่ะเช่นกันครับขอบคุณมากๆครับ ข้อความจากคุณพินแก้ว ล้อมรอดน่าจะประมาณนั้นนะครับ ฝากว่าหน่อยนะพี่ พูดกันแต่ขาย ที่ขายไม่มี พูดเพื่อเหรียญห้าบาท เก้าเหลี่ยมลงเหมือนจะแพงได้แค่ยี่สิบมันบ้าไปแล้วปั่นให้ยุ่งอ่ะฮะ อ่าจริงๆก็ดูที่เหรียญของท่านนะครับ เหรียญเก้าเหลี่ยมก็ออกมาหลายรุ่น ไม่รู้ว่ารุ่นของท่านนั้นเป็นเหรียญพศอะไรก็ลงรายละเอียดนิดนึงครับ อ่าฮะส่วน เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสิบห้าอ่าฮะหลังพุทธผ่าก็มีการระบาดเรื่องเหรียญปลอมออกมาแล้ว อ่าทำไมถึงปลอมก็ ง่ายๆครับอ่าฮะในเมื่อเหรียญมีราคาก็ต้องมีการปลอมก็อยากให้เพื่อนเช็คเหรียญของท่านอ่าเดี๋ยวนี้ก็ก็มี YouTube เพื่อนๆหลายคนก็เอาเรื่องเหรียญปลอมเหรียญแท้มาเปรียบเทียบกันให้ดูก็เข้าไปดูครับแต่วงการนี้ก็ธรรมดานะกดราคาเป็นเรื่องธรรมดาครับเพื่อนๆครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะใครก็อยากได้ของถูกไปขายแพงทั้งนั้นแหละ การที่เพื่อนๆจะได้ราคาที่ต้องการก็คือต้องมี นะฮะเพื่อนๆที่อยู่ในวงการเดียวกันที่พอจะ ปล่อยได้ราคาที่ต้องเพื่อนเพื่อนๆต้องการ อย่างผมมีสมเด็จพังขนพรมอยู่องค์หนึ่งนะฮะ องค์นี้ผมก็ยืนยันว่าแท้แน่นอน แท้แน่นอนแต่ผมไม่สามารถปล่อยได้ในราคาที่ผมต้องการ ราคาที่ว่ากันก็ว่ากันหลักล้านนะฮะแต่ผมก็ได้ไม่ได้ได้ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> ผมก็เลยไม่ได้ปล่อยไป อ่าฮะต่อมาครับก็ก็ขอบคุณคุณ ปิ่นแก้วน่าจะประมาณนั้นนะครับปิ่นแก้วล้อมรอดอ่าฮะขอบคุณมากที่มาพูดคุยกัน อ่าข้อความต่อมาจากคุณพรพิพัฒน์ อิทวุ อิทวุวันอ่าฮะผมมีเหรียญสิบสตางค์ สองสี่เก้าสามสองเหรียญโทรอ่าพี่ก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยเพื่อนๆคนไหนสนใจครับเหรียญสิบสตางค์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พี่ก็มีสองเหรียญก็สอบถามดูได้ครับผม อ่าฮะอีกหนึ่งท่านครับคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางเหรียญนั่งบัลลังก์บล็อกนิยมปีสองห้าสามเก้าและเหรียญ พระชัยหลังช้างราคาเท่าไหร่ครับเพื่อเป็นความรู้ครับอ่าฮะ ขอบคุณสำหรับคำถามครับอ่าฮะเหรียญนั่งบัลลังก์บล็อกนิยมปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับก็ มีหลายเนื้อครับก็เริ่มตั้งแต่ราคาห้าร้อยบาทขึ้นไป ยังไม่ถึงหมื่นหรอกครับเหรียญนี้ยังไม่ถึงหมื่นก็เริ่มแต่ราคาห้าร้อยบาทแล้วแต่เนื้อด้วยที่เขานิยมกันเนื้อเนื้ออันส่วนเนื้ออันปาก้าก็ประมาณ หนึ่งพัน บาท อ่าฮะอีกหนึ่งเหรียญเหรียญพระชัยหลังช้างก็ราคาอยู่มาสองร้อยบาท ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับผม อ่าข้อความต่อมาจากคุณ สุพัชราพรหมขัน เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยเก้าราคาเท่าไหร่คะอ่าฮะเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยเก้าก็น่าจะเข้าใจกันว่าเป็นเหรียญเอเชียนเกมนะ ก็ราคาก็อยู่ตามสภาพครับสภาพสวยๆหน่อยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท สภาพไม่สวยมีขี้กุเยอะนะฮะตามภาษาพระขี้กุเยอะ แต่ไม่มีราคาครับพันกว่าบาท สองพัน กว่าบาทก็มี ขอบคุณสุพัชราพรหมขันธ์ครับสำหรับคำถามข้อความจากคุณ สวัสดีครับก็มาพบกับผม วันพุธ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับผมก็เช่นเคยครับมาให้คำตอบกับคนที่คอมเมนต์มาเกี่ยวกับราคาเหรียญ ก็ถามกันเข้ามาเยอะเกี่ยวกับราคาเหรียญ บางคนก็รับได้บ้างรับไม่ได้บ้างกับราคาเหรียญที่ผมบอกไปนะฮะเพื่อนๆก็เข้าใจนิดนึงครับการซื้อขายเหรียญ ไม่มีใครอยากได้ของแพงไปขายแพงสมมุติว่าซื้อรับซื้อมา หนึ่งหมื่น ให้ขายไป หนึ่งหมื่น เราเขาจะได้อะไรล่ะครับ การซื้อขายก็มีค่าเช่าร้านค่าเช่าแผงก็ต้องเข้าใจกันนะที่นี้ด้วย คนซื้อขายเหรียญก็อยากได้นะฮะซื้อเหรียญมาถูกยิ่งถูกยิ่งดีแล้วไปขายแพงๆนะฮะกำไรก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ หลายๆคนก็มาบอกว่าผมมั่ว ราคามั่วหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ท่านสองคนต่อรองกันผมก็พูดราคาเผื่อ ราคาที่เผื่อไว้ ไม่อยากให้เป็นการเสียอกเสียใจ แต่เหรียญบางเหรียญมันก็รับราคาไม่ได้นะ มันก็ยี่สิบบาทจริงๆเพื่อนๆจะบอกว่าเนี่ย เหรียญของฉันราคา หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังขอย้ำเพื่อนๆอีกเรื่องดูเหรียญของท่านดีๆฮะเหรียญคล้ายๆกันก็เยอะแยะ เป็นเหรียญรุ่นนี้นะฮะมีพิมพ์สามพิมพ์อะไรแบบนั้นนะครับ วงการเหรียญก็เหมือนวงการพระครับเช่นเดียวกัน นะฮะกว่าจะมีร้านซื้อขายเหรียญ กว่าจะมีร้านซื้อขายพระก็ต้องมีการข้อความต่อมาครับจากคุณโกศลบุญก้อง อยากรู้ราคาแบงค์เก่าทั้งหมดโอ้โห เล่นหนักใจผมเลยครับผมไม่ใช่ พ่อค้าเล่นเหรียญก็ตอบได้บ้างไม่ตอบได้ตอบไม่ได้บ้าง อ่าฮะก็ก็มีอะไรก็จะมาลงทยอยบอกแล้วกันนะครับ ถามมาเป็นแบงค์แบงค์เหรียญเหรียญดีกว่ายังพอหาข้อมูลได้ ผมเองก็เป็นนักสะสมเหมือนกันกับพี่นะครับผม ก็พอรู้เรื่องราวนิดหน่อย ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์กัน ข้อความจากคุณถวิลจันกลางครับมีเหรียญ ยี่สิบห้า ห้าสิบ สตางค์พศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม และห้าสิบสตางค์เหรียญหนึ่งบาทด้านหลังวัดพระแก้ว หนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทพศสองห้าสามเก้า เหรียญห้าบาทคุด คุดตรงสองห้าสองห้าและห้าบาทคุดพา เหรียญแรกนาขวัญต้องการด่วน ครับและเหรียญเอเชียนเกมครับ ต้องการขายใครสนใจ ติดต่ออ่าก็เบอร์โทรศัพท์ขอบคุณครับที่เป็นสื่ออ่าฮะเช่นกันครับคุณทวินจันกลางสอบถามได้ครับผม ข้อความต่อมาก็จากคุณทวินจันกลางเช่นเคยครับ ห้าสิบสตางค์สองพันห้าร้อยต้องการขายด่วนติดต่อไปเลยครับถ้าใครอยากได้ครับผม ขอบคุณพี่ทวินจันกลางนะที่มา ร่วมแสดงความคิดเห็น อ่าฮะคุณ ชยา ชยาอะไรเนี่ยชยาพลชยาพอ อ่านยากครับ กสิงเหรียญเอเชียนเกมหน้าเหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สีทองเงินนาค ครับสนใจโทรอ่าทิ้งเบอร์ไว้ด้วยใครสนใจก็สอบถามดูครับผม ขอบคุณมากที่มาพูดคุยกัน ลงหนังสืออ่าฮะ อยากให้โด่งให้ดังก็ต้องมีร้านตัวเองเป็นหลักเป็นแหล่งก็ต้องเช่าพื้นที่ร้านนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนๆต้องเข้าใจอีกนิดนึงก็คือว่าการที่เพื่อนๆเอาเหรียญไปขายสมมติว่าเหรียญของเพื่อนๆมีราคา หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนๆเอาเหรียญไปขาย อ่าฮะ เขารับซื้อเขารับซื้อเพื่อนๆได้ เก้าพัน บาทสมมุตินะครับ รับซื้อเพื่อนๆได้ เก้าพัน บาท แต่เขาไปขายในราคา หนึ่งหมื่น บาท ขายออกให้เจ้าอื่น หนึ่งหมื่น บาท อ่าฮะขายไปแล้ว หนึ่งหมื่น บาทแล้วกลับมีลูกค้ามาบอกว่า เอ่อเหรียญของพี่อ่ะไม่ใช่ของจริง พี่เอาของปลอมมาขายให้ผม เขาเป็นคนรับซื้อมาเองเขาเป็นคนขายไปเองเขาก็ต้องรับผิดชอบณจุดๆนั้นเขาก็ต้องรับเหรียญนั้นมาเองนะครับ ก็ต้องเข้าใจณที่นี้ด้วย ส่วนราคาที่ผมพูดไปก็พยายามเอาราคาให้มันต่ำที่สุดนะครับและอีกเรื่องนึงก็ขอย้ำเพื่อนๆ เวลาถามราคาเรื่องเหรียญก็ขอความละเอียดเรื่องคำถามนิดนึงครับบางคนพิมพ์มาสั้นๆผมก็อาจจะไม่ค่อยจะเข้าใจได้ครับ ก็ขอความร่วมมือนิดนึง ถ้าข้อความไหนผมอ่านไม่ออกผมก็จะแบบว่าหาไม่ได้อะหาข้อมูลไม่ได้ บางทีเราจับใจความไม่ได้เลยครับก็ขอความก็ขอความร่วมมือกับเพื่อนๆนิดนึงครับขอ เรื่องการพิมพ์นะบางคนพิมพ์ตกพิมพ์หล่นก็ไม่รู้จะอ่านยังไง อักษรย่อเยอะมากเลยครับอ่าฮะคอมเมนต์จากคุณ ซี ซี เอ็ม เอ็ม ครับผมนงครับ อยู่หนองคายมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีปีห้าร้อย หลายเหรียญอยากขายแต่ไม่รู้ราคาผมต้องการขายด่วนอ่าฮะใครสนใจเหรียญ ห้าสิบ ห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยก็สอบถามพี่ไปได้ ซี ซี เอ็ม เอ็ม